สวัสดีครับวันนี้เจอกับดวงเศรษฐีนะครับ ร้านดวงเศรษฐีเราจะมีของมาแนะนำให้นะครับ นี่ก็จะเป็น ของจากอุตรดิตถ์นะครับแร่เหล็กน้ำพี้อันนี้เป็นเกรดอย่างสวยงามมากดำสีสีดำแล้วก็ พญานาค นี่ ทำจากแร่เหล็กน้ำพี้ นี่ก็ สลักด้วยอักขระนะครับ ของประจำของอุตรดิตถ์นะครับ มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับร้านร้านดวงเศรษฐีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมีดหมอนะครับ
สีมันปู
มีดหมอสีมันปู พกพาติดตัวหรือว่าเป็นที่เป็นหมอ สามารถเอาพกติดตัวได้ เอาหรือว่าไปไล่คนสายมนต์ดำไปทำน้ำมนต์ไล่ผีไล่สางได้นะครับ ยังไงก็เราก็ฝากร้านดวงเศรษฐีด้วยครับ นี่ครับ
ต่อที่เบอร์
ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ ไป